สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนจากคราวที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการพินิจสารนะคะในด้านต่างๆมีด้วยกันทั้งหมด4ด้านด้านที่1ก็เป็นเนื้อหานะคะด้านที่2ก็เป็นเรื่องรูปแบบคำประพันธ์อันนี้รูปแบบคำประพันธ์เนี่ยก็เป็นลักษณะการแต่งกลอนสุภาพนะซึ่งสามารถใช้คำได้หลากหลาย สามารถใช้คำได้ไพเราะนะคะ มีสัมผัสสระและก็มีสัมผัสพยัญชนะนะคะ ส่วนคราวที่แล้วเราพูดถึงสัมผัสสระไปแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงสัมผัสพยัญชนะค่ะอย่างเช่นคำว่าเวียงกับวัง จะเห็นได้ว่าใช้ตัววอแหวนเหมือนกันนะคะเป็นสัมผัสพยัญชนะ อีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นบทประพันธ์ บังเกิดเกื้อก่อสกลเป็นคนไทย อันนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะนะคะสัมผัสสระก็ได้แก่คำว่าสกลกับคำว่าคนนะคะ ใช้ตัวสะกดแม่กล ส่วนสัมผัสพยัญชนะก็ได้แก่คำว่าเกิดเกื้อก่อสกล ก็คือตัวกอไก่เป็นพยัญชนะนะคะ ส่วนโวหารนั้น เป็นอุปมาโวหาร โวหารอุปมาได้แก่ข้าวทุกเม็ดเหมือนพระธาตุพิทักษ์สยามคำว่าเหมือนแสดงถึงการเปรียบเทียบนะคะอุปมาโวหาร ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะสะอาดข้าวผ่องพิสุทธิ์ดุจดาวเหนือ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าใช้อุปมาโวหารเหมือนกันมีคำว่าดุจไงคะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ โวหารอุปลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือโวหารอุปลักษณ์นะคะได้แก่อย่างเช่นข้อความที่บอกว่าเชิญแผ่นดินร่มเย็นเป็นเวียงวังนะคะเชิญแผ่นฟ้าเป็นพลังสร้างเขตคาม คุณค่าข้าวคือเพชรพิเศษสมัย จะเห็นได้ว่าข้อความนี้นะคะ เป็นอุปลักษณ์ค่ะเป็นอุปลักษณ์หมายความว่ามีการเปรียบเทียบโดยสังเกตคำว่าเป็นกับคำว่าคือนะคะเขาจะใช้คำว่าเป็นแล้วก็คำว่าคืออย่างคุณค่าข้าวคือเพชรพิเศษสมัยเห็นไหมคะเขาเปรียบเทียบคุณค่าข้าวเนี่ย กับคำว่าคือเปรียบเทียบกับเพชรพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นคุณค่าของข้าวว่ามีคุณค่าขนาดไหนอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเหมือนกันโดยใช้คำว่าคืออย่างนี้เราเรียกว่าอุปลักษณ์ค่ะ ประการที่4นะคะคุณค่าของกวีนิพนธ์ กวีเนี่ยเขาได้นำเสนอแนวคิดไม่ซับซ้อนเลยทำให้เราเข้าใจได้ง่ายกวีต้องการให้คนไทยเนี่ยเห็นความสำคัญของชาวนาไทย นะคะผลิตข้าวออกมาซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทย การผลิตข้าวนะไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เคยนักศึกษาเคยผลิตเคยปลูกข้าวไหมคะ นักศึกษาท่านใดเคยปลูกข้าวมีไหมคะหรือเคยเห็นคนปลูกข้าวคะ เขาปลูกข้าวเนี่ยโอ้โหยาก ลำบากมากๆนะคะ เขาจะต้องเอาเม็ดข้าวเปลือกเนี่ย ไปโรยไว้ บนพื้นที่แห้งๆพื้นที่เป็นดินนะคะ แล้วเขาก็รดน้ำทุกวันทุกวันจนกระทั่งไอ้เม็ดข้าวที่เป็นมีเปลือกอยู่อะค่ะ งอกต้นอ่อนออกมาแล้วก็ไปถอนต้นอ่อนทีละต้นทีละต้นนะคะแล้วก็นำไปดำนาโดยที่จะต้องมีการพลิกดิน ก่อนจะดำนาเนี่ยเขาก็จะพลิกดินให้ ใช้อาจจะใช้เครื่องจักรนะคะหรืออาจจะใช้ควายในการย่ำดินนะคะให้มันนิ่มแล้วก็มีน้ำเนี่ยไปรอไว้จากนั้นเขาก็เอาต้นข้าวเนี่ยนะคะ ไปปักทีละต้นนะเห็นไหมคะ กว่าจะปักได้หมดครบเป็นไร่เนี่ย ใช้เวลานานมากแล้วน่าสงสารมากค่ะ ดิฉันเคยไปนั่งดูคนชาวนาเขาปลูกข้าวนะคะ เชื่อไหมว่าน้ำที่อยู่ในดินเนี่ยมันมีตัวปลิงด้วย ชาวนาก็โดนปลิงกัดด้วย ก็ต้องทนค่ะ ทนปลิงกัดแล้วก็ต้องทนเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินเห็นไหมคะ ลำบากมากจริงๆเพราะฉะนั้นคุณค่าของชาวนาไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักคนไทยเนี่ย จะกล่าวได้ว่ากินอะไรไม่ถูกลิ้นเหมือนกินข้าวเห็นไหมคะ โดยให้ข้อคิดว่าเมื่อกินข้าวก็ต้องกินอย่างสุภาพเคารพเม็ดข้าว พอรู้ที่มาของข้าวอ่ะอย่ากินแบบให้ข้าวหกเลอะเทอะ กินให้หมดจาน เพราะว่ากว่าจะได้มาเป็นเม็ดข้าวสุกเนี่ยนะ มันเป็นเม็ดสีขาวบนจานเนี่ยชาวนาไทยเนี่ยต้องลงทุน ลงแรงมากจึงนับได้ว่ากวีนิพนธ์เรื่องมิ่งขวัญชาวนาเนี่ยให้ข้อคิด ทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของข้าว และความสำคัญของชาวนาเป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดเรามากมายและเราก็ต้องปฏิบัติตามที่เราเห็นว่าควรค่าแก่ชาวนาไทยเม็ดข้าวของไทยเรานะคะ เห็นไหมคะนักศึกษา เราจากที่เราได้ศึกษาบทประพันธ์ต่างๆเหล่านี้ มันให้ข้อคิดให้เรารู้ว่าเจตนาของผู้เขียนเนี่ยผู้ส่งสารเนี่ย เรารู้ถึงเจตนาว่าเขาต้องการอะไรให้เราทราบต้องการให้เรารู้เขาอาจจะบอกโดยตรงไม่มีการซ่อนเร้นก็ได้หรืออาจจะบอกโดยแฝงมีการซ่อนเร้นแล้วเราก็จะต้องเอามาคิดวิเคราะห์นะคะว่าสิ่งที่เขานำเสนอมาให้เราเนี่ยเราได้ข้อคิดอะไรบ้างได้ความรู้อะไรบ้างและมีแนวทางอย่างไรที่เราจะได้รู้ถึงแก่นของสิ่งที่ผู้เขียนต้องการ สื่อให้เราทราบนะคะ จากที่เราเรียนกันมาเนี่ยการวิเคราะห์ตีความและประเมินค่านั้น จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญกับชีวิตของเราในการที่เราจะใช้ชีวิตประจำวันเราสามารถไปเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราไปพบเห็นในสังคมเนี่ย เราก็จะได้วิเคราะห์เป็น ยิ่งโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะมิจฉาชีพเนี่ยมีมากมาย นะคะเราจะเห็นในข่าวทีวีเนี่ยออกทีวีมาทุกวันเลยในเรื่องของมิจฉาชีพเพราะอะไรเพราะคนไทยเราขาดการวิเคราะห์ขาดการ พินิจสารนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราพินิจสารเป็นแล้วเนี่ยเราจะเอาไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างดีเลย นะคะ จะเห็นได้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยมักจะ เล่นกับคนที่ไม่มีความรู้เล่นกับคนที่เป็นชาวบ้านนะคะ มีอยู่รายหนึ่งออกข่าวมานะคะ ว่าเนี่ยแม่ของเขา ได้ถูกล่อลวงในเรื่องของคลิปส่งเงินให้เขาส่งไปส่งมา หมดไปมากมายหมดบัญชี แล้วก็ปิดบังลูก ปิดคลิปหมดเลยลบออกหมดลบลบลบกลัวลูกมาเห็น แต่ลูกก็ ไปดูได้เห็นได้จากบัญชีนะคะก็เลยทราบข่าวมาเป็นอย่างนี้แม่ ไม่กล้าไปแจ้งความนะคะลูกก็เลยมาออกข่าวเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคนแก่ๆเนี่ยมักจะบอกตรงๆว่าเขาอาจจะไม่ได้คิด พินิจสารอย่างเรานะคะแต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเรารู้จักการวิเคราะห์สารรู้จักการประเมินค่าสารเราจะไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงได้นะคะอันนี้ก็เป็นการฝากข้อคิดเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้นักศึกษามีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ถ้าไม่มีข้อสงสัยอะไรนะคะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ